สวัสดีครับวันนี้เรามาติดกันขโมยรถเวฟ125 i New นะครับนี้รถใหม่เนาะเพิ่งออกจากศูนย์ ใหม่รถอยู่ที่ 2,000 กว่ากิโลนะ2,400 นะเพิ่งออกราคา 40,000 กว่าบาทนะ กล่องขโมยเราจะแปะไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลำโพงแปะตรงนี้ สายกาว เราจะยึดน็อตตรงนี้นะครับ ถอดน็อต แฉกออกแล้วก็สายกาวยึดร้อยตรงนี้ถ้าเป็นรุ่นใหม่ต้องยึดตรงนี้เนาะ ถ้ารุ่นเก่าจะยึดตรงนี้ยึดตรงน็อตแต่รถแต่ถ้ารุ่นใหม่ๆสีมันจะหนาเนาะตรงนี้จะไม่ใช่กาวละจะเป็นตัวนี้แทนให้มายึดสายกาวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับกดสายฟ้า2ครั้ง ติดเลยถ้ากดดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อก ถ้ากดล็อก2ครั้งนะครับ กดล็อก2ครั้งใครโดนรถนะครับ รถไม่ร้องไฟเลี้ยวกระพริบนะ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับมีคนมาขโมยรถเรา เราเห็นพอดีมีคนขโมยรถกดคลายล็อกครับ โอเคเนาะวันนี้ก็มาติดอีกคัน เวฟ110 i วันนี้วันที่6เนาะ6 ธันวาคม 2559นะครับ สายกาว ยึดตรงนี้นะครับน็อตยึดตรงนี้ ชัดๆเลยสายกาวยึดน็อตตรงนี้ตรง น็อตสวิตช์กุญแจเนาะ กล่องแปะตรงนี้ลำโพงแปะตรงนี้นะครับโอเคครับครับ เจ้าของรถ โอเคครับ